ที่นี่ใช้เสาตะเคียนทำเหรอคะ
มันมีขุนแผนได้มาเรียนวิชาเสกใบมะขามเป็นตัวต่อตัวแตนเพื่อสู้รบกับข้าศึก
ค่ะ ค่ะ เป็นต้นที่ศักดิ์สิทธิ์มากใครมาแตะต้องโดยไม่ได้รับอนุญาตนี่คือจะมีเหตุให้เจอเรื่องไม่ดีเหรอคะคุณนะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลุยตามหนังและคนข่าวสายลุยลูกปัดณัชยาสงวนสุขนะคะวันนี้ลูกปัดพามาลุยที่คุ้มขุนแผนจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะมาตามหนังเรื่องขุนแผน เป็นเรื่องราวในวรรณคดีที่มีความเกี่ยวข้องกับทั้งนักรบความรักเรื่องราวต่างๆนั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามในฉากนี้เลยค่ะ
เพลานี้ท่านอาจจะมองข้าเป็นแค่เพียงสิ่งย้ำเตือนคำมั่นของพ่อ แต่เพลาหน้า ความสัตย์ซื่อของข้า อาจทำให้ท่านมองข้าเป็นอื่นได้
วันนี้เนี่ยปัดพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีมาที่วัดแคมารู้จักมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของขุนแผนนะคะเรามาเจอกับน้านกนะคะสวัสดีค่ะอย่างอย่างวัดแคสำคัญกับขุนแผนยังไงคะนะคะ
วัดแคคือ ขุนแผนเคยมาเป็นเรียนวิชากับพระอาจารย์คงที่วัดแคที่นี่
เอาเถิด อีทองภาษี เห็นแก่ผีขุนไกรผัวมึง กูจะรับลูกมึงไว้เป็นศิษย์ สรรพวิชาใดที่กูมีกูไม่หวงหรอก ชั่วดีอยู่ที่ลูกมึงนะ
สิวังพรหมาอิสวาสุ นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ
อืมไอ้แก้วมึงสำเร็จวิชากูแล้ว
คนสมัยโบราณเขาจะต้องมีวิชาอาคมตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะคะก็คือคุ้มขุนแผนเรื่องราวของคุ้มขุนแผนเห็นบอกว่าจำลองมาจากเรื่องวรรณคดีจริงๆเก่าแก่ขนาดไหนคะนะคะ
สร้างตามแบบฉบับ ทรงไทยโบราณดั้งเดิม
สร้างมาประมาณกี่ปีแล้วคะนะคะ
ถ้าโยมรู้ว่าประมาณสี่สิบปีได้แล้วครับ
สี่สิบปีได้แล้ว
ครับจำลองขึ้นมา
ส่วนบริเวณด้านหน้าของเรือนไทยโบราณจะมีรูปหล่อขุนแผนขี่ม้าสีหมอกในมือถือดาบฟ้าฟื้นซึ่งขุนแผนเป็นหนึ่งในตัวละครพื้นบ้านที่มีเรื่องราวในสมัยอยุธยาสมัยของพระเจ้าพันวษา
ที่นี่ถือว่าสมบูรณ์
ครับ
มากเลยใช่ไหมคะคุณน้ามีห้องอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวให้คุณน้านกพาขึ้นมานิดนึงค่ะ
มากเลย อันนี้ก็จะเป็นเรือนนอน
อ๋อฝั่งนี้เป็นเรือนนอน
ครับผม
อันนี้คือ ทำแบบเหมือนกับสมัยก่อนเลยใช่ไหมคะคุณนะ
แบบ
ข้างในก็จะมีเตียงนะคะมีหมอนมีอะไรต่างๆที่นี่ก็คือเปิดให้คนขึ้นมาชมเดินชมได้เลยบ้าง
ครับ เดินชมได้เลยครับ
ในวรรณคดีเขาก็จะพูดถึง
อันนี้เป็นเรือนโถกลาง
อ่าเหมือนแบบเป็นเป็นโถงกลาง
ที่นั่งเล่นพวก
ค่ะปกติคุณนาขึ้นมาดูที่นี่บ่อยไหมคะหรือว่าปกติเราก็จะอยู่ดูแลอยู่ข้างล่าง
ปกติเราก็จะดูแลอยู่ที่นี่ครับ
ค่ะดูแลมานานขนาดไหนแล้วคุณนะคะ
สิบกว่าปีแล้วครับ
อืม เคยมีเรื่องราวอะไรแปลกๆไหมเขาบอกว่าในคุ้มขุนแผนจะต้องมีเสาตกน้ำมันนะ
ใช่ครับ
มีจริงๆใช่ไหม
มีครับตกน้ำมันจริงๆครับ
อุ้ยคุณผู้ชม อยากเห็นอยู่อยู่ตรงข้างไหนคะนันโนคะ
อยู่ห้องนู้น
อย่างเสาตกน้ำมันที่นี่คุณนะสังเกตยังไงว่าเราเห็นเป็นเสาตกน้ำมันนะคะ
คือน้ำมันมันจะมีออกมาครับ
ค่ะ
มันจะเป็นน้ำเยิ้มๆ
อ๋อนี่ไงจะเห็นเป็นเหมือนลักษณะของแบบเหมือนกับ วงที่เป็นน้ำออกมาคุณผู้ชม อันนี้คือแบบธรรมชาติของไม้เขาเลยใช่ไหมคะคุณนะนี่
ใช่ครับใช่ครับมันเป็นไม้ตะเคียนเสาตะเคียน
อ๋อก็เลยออกมาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมก็เลยเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของคุ้มอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรือนไทยที่เห็นว่ามีเสาตกน้ำมันอะไรต่างๆนี่คือมีอยู่จริงๆ อย่างที่นี่แม่ตะเคียนที่คนมากราบไหว้บูชาส่วนใหญ่มาขอพรเรื่องอะไรคะคุณนันนคะ
ก็เรื่องงานเรื่องโชคลาภใช่ไหมครับ
อืม
ก็ได้ก็จะมาถวายชุดกันอย่างเงี้ย
ค่ะอันนี้คือชุดนี่คือแค่ส่วนหนึ่งไหมคะ
ที่ ส่วนหนึ่งครับ
อ่ะห้องนี้เป็นเห็นเป็นเสาตกน้ำมันแล้ว เรายังมีห้องอื่นๆเนี่ยคุณผู้ชม
ก็มีห้องครัว
มีทั้งแบบ ตัวครกนะคะอันนี้ต่างๆอุปกรณ์ทำครัวต่างๆตาม
ส่วนห้องนู้นก็จะเป็นห้องนิทรรศการเนี่ยประวัติขุนแผนว่าอะไร
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะรู้ประวัติขุนแผนเรื่องของวิชาอาคมอะไรต่างๆแล้วอีกหนึ่งจุดไฮไลท์เมื่อเรามาที่คุ้มขุนแผนนานกบอกว่าจะต้องไปที่ต้นมะขามอายุเป็นพันปีเลยเหรอคะคุณนะ
อายุพันประมาณพันปีแล้ว
ต้นมะขามพันปีอันนี้เขาบอกว่ามีความสำคัญมากสำคัญยังไงคะคุณนะคะ
ขุนแผนได้มาเรียนวิชาเสกใบมะขามเป็นตัวต่อตัวแทนเพื่อสู้รบกับข้าศึก
ค่ะ ค่ะ แล้วคนที่สอนวิชาล่ะคะคุณนะ
คือพระอาจารย์คง
อย่างต้นมะขามยักษ์นี้เห็นเขาบอกว่าเป็นต้นที่ศักดิ์สิทธิ์มากใครมาแตะต้องโดยไม่ได้รับอนุญาตนี่คือจะมีเหตุให้เจอเรื่องไม่ดีเหรอคะคุณนะ
ก็มีบ้าง
อยากให้คุณน้าฝากถึงคุ้มขุนแผนนิดนึงว่าให้คนที่เป็นผู้สนใจอยากจะแวะมาเที่ยวค่ะให้คุณน้าฝากชื่อสถานที่นิดนึงค่ะ
ครับขุนแผนอยู่ที่วัดแคครับ
อ่า
จังหวัดสุพรรณบุรี
วันนี้ต้องขอบพระคุณนานกมากๆเลยนะคะที่พามาเที่ยวชมคุ้มขุนแผนนะคะและสามารถติดตามเรื่องของขุนแผนได้นะคะทาง True โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ เวลา สี่โมงห้าสิบนาทีค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาของลุยตามหนังค่ะลูกปัดและนานกลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ